สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์นะครับด้วยภาษา HTML หลังจากที่เราได้ทำการรู้จักนะครับคำสั่งคู่แท็กคำสั่ง P นะครับในการที่จะจัดการข้อความในลักษณะของการแบ่งเนื้อหาในลักษณะของบทนำนะครับเนื้อเรื่องแล้วก็สรุป แต่เราจะพบเห็นได้ว่านะครับในรูปแบบของคู่แท็กคำสั่ง P นั้นนะครับเว็บเบราว์เซอร์ก็จะทำการจัดเรียงข้อความที่อยู่ภายในคู่แท็กคำสั่งเองนะครับในขั้นตอนนี้ HTML ก็มีการเตรียมคำสั่งที่ชื่อว่าคู่แท็กคำสั่ง PRE ไว้เราใช้งานนะครับ โดยที่คู่แท็กคำสั่ง PRE ก็จะสามารถที่จะแสดงรูปแบบการจัดข้อความนะครับบนหน้าเว็บเพจได้ตามความต้องการของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะมีรูปแบบข้อความตามที่เราต้องการนะครับ ในเรื่องของการที่จะเว้นวรรคหรือว่าเว้นบรรทัดต่างๆนะครับแท็ก PRE ก็จะรักษานะครับรูปแบบของข้อความที่ Webmaster ได้ทำการพิมพ์ลงไปยังคู่แท็กคำสั่ง P นะครับเพื่อที่จะแสดงผลบนหน้าเว็บเพจนะครับตามความต้องการของ Webmaster ซึ่งจะแตกต่างจากคู่แท็กคำสั่ง P ซึ่งจะเป็นการจัดเรียงข้อความเองนะครับโดยเว็บเบราว์เซอร์ของ HTML โดยที่รูปแบบของการรักษาสภาพข้อความตามความต้องการของเรานะครับหรือรักษารูปแบบข้อความตามที่เราได้พิมพ์ลงไปในเอกสาร หรือว่าในหน้าเว็บเพจนะครับด้วยแท็กคำสั่ง PRE เราก็จะใส่คู่แท็กคำสั่งไว้ภายใน body เช่นเคยนะครับเพื่อที่จะรักษานะครับสภาพข้อความหรือว่าสภาพการเว้นบรรทัดคอมมาต่างๆ รูปแบบข้อความต่างๆ ตามความต้องการของเรานั่นเอง ซึ่ง HTML ก็มีการเตรียมคู่แท็กคำสั่งที่ชื่อว่า PRE ไว้เราใช้งานนะครับเพื่อเป็นการจัดรูปแบบเอกสารบนหน้าเว็บเพจนะครับและนี่ก็คือพื้นฐานของการทำงานของคู่แท็กคำสั่ง PRE ครับ ขอบคุณครับ